อัยการที่ทำคดีนี้ในยุคสั่งไม่ฟ้องนะฮะต้องแบ่งให้ถูกต้องนะฮะอัยการทำคดีนี้ในยุคสั่งไม่ฟ้องกับอัยการที่ทำคดีในศาลอาญาใต้ในยุคสั่งฟ้องคนละคนละชุดกันในยุคสั่งไม่ฟ้องนี่มีผู้ใหญ่ในสำนักงานอัยการสูงสุดกำกับดูแลอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมรู้ไหมว่าปัญหาเรื่องรถขับเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่นี่นะมันมีเบื้องหลังอยู่ประเด็นหนึ่งไม่มีใครพูดถึงเลยแม้แต่นิดเดียวมันมีพยานสำคัญคนหนึ่งคือด็อกเตอร์สทนวิจารณ์วรรณลักษณ์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษได้ให้ข้อเท็จจริงผ่านสื่อว่าขณะเกิดเหตุด็อกเตอร์สทนทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการให้กับกองพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อเกิดเหตุคดีนี้ได้รับการประสานงานจากพันตำรวจโทธนสิทธิ์แตงจันทร์ให้ไปร่วมตรวจที่เกิดเหตุและดูกล้องวงจรปิดวัตถุพยานที่บันทึกภาพรถของผู้ต้องหาพร้อมกับคิดคำนวณความเร็วของรถที่แล่นไปในที่เกิดเหตุดอกเตอร์สทนได้ทำรายงานคิดคำนวณส่งให้กับกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อใช้ประกอบคดีโดยยืนยันว่าขณะเกิดเหตุรถผู้ต้องหาแล่นไปด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงท่านผู้ชมครับแต่ข้อความดังกล่าวไม่ปรากฏในสำนวนการสอบสวนอันนี้ก็คือความผิดพลาดของตำรวจละ มีหนำซ้ำดรสามารถราชพลสิทธิ์เป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการคิดคำนวณหาความเร็วของรถได้ประมาณการแล้วว่าผู้ต้องหาขับขี่ไปน่าจะมีความเร็วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงข้อมูลดังกล่าวเป็นหลักฐานพยานใหม่และเป็นพยานสำคัญที่จะทำให้ศาลลงโทษผู้ต้องหาที่หนึ่งได้ตามบทบัญญัติประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดท่านผู้ชมครับผมสรุปให้อย่างนี้แล้วกันคำแถลงของพวกอัยการทั้งหลายเมื่อวานนี้ข้อที่หนึ่งคำแถลงนี้พยายามเน้นย้ำทุกครั้ง ว่าคำสั่งไม่ฟ้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยแล้วทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงและคำสั่งไม่ฟ้องนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่แรกดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นและหลักฐานที่กล่าวมานั้นก็สามารถจะอ้างเป็นผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมได้ประกอบกับคำสั่งฟ้องของพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญากรุงเทพได้ข้อที่สองคำแถลงนี้สวนทางกับเจตนาของการแถลงข่าวในข้อที่หกสวนทางกันนะเขาสวนทางกันเองนะของนางสาวณัฐวสาฉัตรไพฑูรย์อัยการพิเศษฝ่ายสถาบันกฎหมายอาญาซึ่งออกมาให้ความเห็นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามว่าอัยการไม่มีอำนาจเอาข้อเท็จจริงจากสื่อสารมวลชนหรือจากแหล่งข้อเท็จจริงอื่นใดที่อยู่นอกสำนวนการสอบสวนมาใช้ในการสั่งคดีได้เราควรจะมีบทลงโทษกับ นางสาวณัฐวสาฉัตรไพฑูรย์นี้ได้ยังไงข้อที่สามประเด็นเรื่องความเร็วความจริงไม่ต้องมีหลักฐานใหม่เพราะว่ากรณีการร้องของความเป็นธรรมกรณีนำพยานผู้เชี่ยวชาญคือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สายประสิทธิ์นั้นได้เป็นยุทธที่ยุติตามระเบียบและกฎหมายแล้วตั้งแต่แรกแล้วเขาร้องขอความเป็นธรรมมาแล้วตั้งแต่แรกแล้วอัยการแจ้งไปแล้วว่าน้ำหนักไม่เพียงพอหักล้างหลักฐานเดิมได้แล้วร้องเรียนถึงอัยการสูงสุดในเวลานั้นแล้วกรณีนี้อธิบดีอัยการสำนักงานอาญากรุงเทพใต้จึงดำเนินตามต่อด้วยการให้เจ้าพนักงานอัยการสั่งฟ้องและศาลออกหมายจับประเด็นที่ห้าสรุปใครต้องทำอะไรท่านผู้ชมครับอันแรกสุดต้องเพิกถอนคำสั่งไม่ฟ้องของนายเนตรนาคสุขรองอัยการสูงสุดซึ่งไม่ชอบด้วยระเบียบไม่ชอบด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสามและไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเพราะพนักงานอัยการได้สั่งฟ้องและขอหมายจับแล้วและศาลอาญากรุงเทพใต้ก็เห็นชอบด้วยประการที่สองต้องเอาผิดเจ้าพนักงานสอบสวนและอัยการที่ทำให้หลายข้อหาหมดอายุความไปก่อนหน้านี้รวมทั้งปกปิดข้อมูลและไม่สั่งฟ้องหลายข้อหาบิดเบือนข้อเท็จจริงประการที่สามต้องเอาผิดพยานเท็จในคดีนี้ รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญที่ให้การอันเป็นเท็จรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สายประสิทธิ์ต้องโดนดำเนินคดีข้อหาให้การเป็นเท็จประการที่สี่ท่านผู้ชมต้องเปิดเผยรายงานคณะกรรมาธิการกฎหมายสภานิติบัญญัติแห่งชาติในสมัยรัฐบาลคสช.หากมีการแอบอ้างโดยไม่มีมติคณะกรรมาธิการหรือการทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมแทนผู้อื่นแทรกแซงในกระบวนการยุติธรรมย่อมต้องถูกลงโทษตามกฎหมายประการที่ห้าจะต้องรื้อและติดตามอัยการชุดนี้อีกหลายคดีที่ไม่ทำหน้าที่ในการสั่งฟ้องเพื่อช่วยเหลือคนในฝ่ายรัฐบาลจำนวนมากรวมทั้งคดีที่มีอุทธรณ์คดีอย่างเช่นของคุณโอ๊คพานทองแท้ประการที่หกต้องเอาผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปประสานองค์กรตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลให้ยกเลิกหมายจับท่านผู้ชมครับคุณไปขอหมายจับจากศาลอาญาใต้แต่คุณจะยกเลิกหมายจับคุณไม่ไปขอหมายคุณไม่ไปขอยกเลิกจากศาลอาญาใต้เป็นการกระทำปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ที่คุณไม่ไปขออาจจะเพราะคุณรู้ว่า ศาลอาญาใต้พิจารณาแล้วว่าอัยการสั่งฟ้องแล้วถ้าไปขอถอนหมายจับเนี่ยคุณอาจจะมีคำตอบมั้งตำรวจต้องประสานอินเตอร์โพลออกหมายจับต่อเพราะศาลอาญากรุงเทพใต้ยังไม่ได้เพิกถอนหมายจับประการที่เจ็ดเมื่อคดีนี้มีผู้เสียชีวิตไม่ว่าจะขับรถด้วยความประมาทหรือเจตนาล้วนแล้วแต่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาทั้งสิ้นไม่ใช่กลายเป็นผู้รอดทุกข้อหาประการที่แปดท่านผู้ชม เนื่องจากคดีนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงครั้งใหญ่จึงจำเป็นต้องปฏิรูปองค์กรปปช.ซึ่งมีแต่คนในฝ่ายรัฐบาลที่ได้รับการคุ้มครองและทำลายฝ่ายตรงข้ามทำให้ประชาชนไม่มีใครเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมได้เมื่อประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมประเทศชาติก็ล่มสลายประการที่เก้าขอให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนช่วยกันตรวจสอบเป็นหูเป็นตาจับผิดจับโกหก และแชร์เพราะการจับได้ไล่ทันทางสังคมสามารถเปลี่ยนแปลงและทำให้ความเลวร้ายนั้นลดลงได้ประการสุดท้ายถึงเวลาต้องมีการปฏิรูปตำรวจและอัยการทั้งหมดได้แล้วโดยเฉพาะยิ่งในประเด็นที่ว่าทุกฝ่าย ตรงกันข้ามต้องผิดหมด ยกเว้นเศรษฐีและคนในญาติพี่น้องของฝ่ายรัฐบาลที่ไม่มีวันติดคุกท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพูดวันนี้เนี่ยผมพูดให้กับประชาชนที่รักความเป็นธรรมและผมพูดให้กับท่านอัยการจำนวนมากที่เป็นคนดีแต่อึดอัดใจที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานอัยการสูงสุดไม่ทำหน้าที่โดยสุจริตโดยเที่ยงธรรมและโดยไม่มีอคติท่านผู้ชมครับท่านอัยการทั้งหลายครับผมต้องขอโทษที่ผมเรียกร้องให้อัยการนั้นเลิกเป็นอิสระผมยังยืนยันอยู่พวกท่านต้องมีเจ้าภาพถ้าท่านไม่มีเจ้าภาพท่านจะเจอเรื่องแบบนี้ตลอดเวลาอย่างน้อยที่สุดถ้าท่านมีเจ้าภาพอย่างน้อยที่สุดประชาชนสังคมสามารถจะทุ่มเทและไปเอาเรื่องกับคนซึ่งเป็นเจ้าภาพได้อย่าไปสนใจว่าใครมาเป็นเจ้าภาพอย่างน้อยมีตัวตนให้เราเป็นเป้าให้เราไปเล่นงานได้